มามามารับแม่หน่อยไม่ต้องไปแย่งหมอนกันเลย โอ้ย อันแย่งกันคู่มือคู่เวียนเนาะอันหมอนไม่เดียวนี่แม่ แม่ไปโอ้มันแย่งแม่นี่ละบ้าเราเว้ยแม่เราสิไปบ่หอดแม่เว้ยไปไปไปเอาของกับแม่ด้วยลูกไป คนนึงไปเอาของกับแม่เร็วคนนึงเอาหมอนไปเก็บเร็วลูกไป บอกให้ฟังคว่ำนะเด้อ อ้วนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ยกที่หนึ่งเริ่ม แม่งชกได้ <laughs> เอาละทุกคนใครจะอยู่ใครจะไปใครจะชนะมาดูกันเลยโอ้ย เอาละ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 โอ้ยเนาะ นู่นไปเอาของกับแม่นู่นเร็วๆเออ
ตะขา ขา
มันบ่ขาดดอก มันบ่ขาดดอกมันมุนแล้วตอนนี้นะเนี่ย <laughs> พอแล้วลูกพอแล้วโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปสุดท้ายโอ้ได้แล้วเหรอโอ้ก็ชนะเลยเหรอป้าเหรอไปด้วยบ้านโอ้ เอาไปเก็บเอาไปเก็บนี่เอาไปเอามาโอ้นั่นแย่งของตังของแว่นไปเลยนะ บอกแล้วเก็บละ เก็บเรียบร้อยเลยเป็นไงเป็นไง แว่นเชียมาเก็บเองอะเว้ยว่าโอ้นี่มันแย่งแว่นมาได้จังไดล่ะป้าป้าแต่เว้ยแว่นเอามือเลยแบบนี้ห่วย พี่ตัง ตังเอ้ย เอา <laughs> สะบัดจนหัวคอ หัวคอหลุดแล้วเข้ากกแล้วแม่ โอ้ยเก็บไว้นะลูกเดี๋ยวไอโอมาเอานะใส่เองสิ ไอ้แม่นางงงเลยมันออกมาได้ยังไงวะเว้ย สะบัดหัวคอหลุดเอาไปเก็บไว้ดูดิมันรู้ความขนาดไหนดูดิ ไอ้ป๊าป๊ามันก็ไม่กินหมาปะ อะไรคะลูกสวัสดีครับลูกครับไอ้ตังกับขั้นแห้งเอาไว้ปะโอ้สวัสดีสวัสดี ฮะ ขาแห้งแล้ว โอ้ยสิจะเอาตักตักตักเราเราเนาะ ยังไงแม่น้องกินเสร็จแล้วลูกไปกินเลยแล้ว โอ้ยพี่ตังไหนไหนไหนดูนี่ไม่ใช่เกาจนเลือดออกเลย โอ้ย เกาได้เบิดมือเบิดเว้นเนาะ นี่นี่กินมัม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  ไปกินน้ำเร็วๆอ้วนยายก็พอเห็นหุงแล้วอ้วน <laughs> ไม่ใช่ให้แว่นแนวนี้ของแว่นอยู่ใช่ละยายยายของแว่นไปใช้ละยายมั้งที่ใส่มัน แว่นเอาหมอนออกก่อนลูก เอาหมอนออกก่อนแล้วก็มาใส่ลูกอ่ะใส่ปลอกคอก่อนมันถึงฉวยไอ้เรียบร้อยแล้วเออขอหมอนนี่ยาย ผู้ใดมาเอาชิชวบให้เบิดเลย
มือจ้ะ
อย่าบือเด้
ออกตอนไปโหลด
ท่านมือปอกข้อรู้เหรอเนี่ย โอ้ไปหาพี่ตังดีกว่าเหรอโอ้ อ้วน เป็นยังไง อาการเป็นยังไง ขอดูหน่อย โอ้ยเนาะอ้วนเอ้ยคือรอแต่ว่า <laughs> ตัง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 ผู้สาวคันคันแล้วก็ผู้สาวคัน หลาคือคันแต่หลกฮะ หลาคือคันเหรอวะ อาบน้ำอ่ะเนี่ยอุ้ย ปะต้าช่วยแว่นไหมมันไหนแล้วปะแว่นจียมยมคอมันคืนเลยแบบนี้ <laughs> เป็นไดบักวันบักวัน <laughs> สู่เขาว่าได้เป็นได